สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ จากเพจพระเครื่องสามฤดูครับผม วันนี้ครับผมก็ได้มีพระกริ่งมาให้ดูกันครับผม และที่อยู่ในมือผมก็คือเป็นพระกริ่งนิรันตรายครับ พิมพ์เล็ก นี่หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานาวาครับ จัดสร้างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับ ในการจัดสร้างครั้งนี้นะครับ หลวงพ่อกึ๋นเนี่ยก็ได้กราบทูลอาราธนาอาจารย์ของท่านก็คือสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยมาเป็นประธานในพิธีครับ เป็นการจัดสร้างเทพระเนี่ยครั้งเดียวครับที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านเมตตามาเทให้นอกวัดสุทัศน์ครับผม อันนี้ผมก็จะมาแนะนำการพิจารณาเบื้องต้นนะครับผมนี่เรียนรู้และศึกษาไปด้วยกันครับ เริ่มจากองค์ทางซ้ายมือก่อนนะครับ นี่อันนี้ก็ต้องควรจะจดจำพิมพ์ให้แม่นยำครับ จดจำหุ่น จดจำฟอร์มพระรายละเอียดต่างๆ นี่แล้วก็ควรจะมีเบสิกในการ เอ่อดูพระหล่อได้บ้างอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อที่เราจะได้สามารถพิจารณาตัดสินใจได้ ในการเช่าหาวัตถุมงคล นี่ นี่ครับ จะเห็นว่าเนื้อโลหะเอยใบหน้าคมชัด นี่มอน้ำมนต์คมชัด ตามซอก นี่ดูตามซอกครับ ก็จะเห็นพวกเอ่อรอยคราบ รอยความเก่า ดินเบ้าที่ปรากฏตามผิวองค์พระเนี่ยก็จะมีคล้ายๆ เอ่อผิวขรุขระบ้าง นี่มีพวกดินเบ้า พวกอะไรพวกนี้ครับ ฝังอยู่ตามเนื้อ นี่ นี่ นี่ครับ ดูด้านหลังปุ๊บ นี่ครับ รุ่นนี้ก็เป็นแบบเอ่อชักเม็ดกริ่งในตัว อันนี้ก็จะเป็นรูที่เป็นตะปูไว้คานเม็ดกริ่ง หลังจากหล่อพระเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ดึงออก นี่ แล้วก็อุดครับ นี่ นี่ก็มีรอยจานด้วย นี่ครับ ดูความเป็นธรรมชาติ นี่มีรอยการเกลาการแต่ง อืม อันนี้ก็คนไม่ค่อยเห็นครับ อืม ครับ นี่ก็ลองมาดูอีกองค์นึงครับ องค์นี้ก็เป็นอีกสภาพหนึ่งของพระเครื่องก็คือ องค์พระเนี่ยมีการจุ่มน้ำยาดำมา มาแต่เดิม นี่ ก็ลองพิจารณาดูครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดมีการจุ่มน้ำยาดำมาอย่างเงี้ย เอ่อ พวกบริเวณตามซอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะถูกน้ำยาเนี่ยบดบังไปบ้าง พวกดินเบ้าพวกอะไรเงี้ยครับ แต่เราก็ยังพอพิจารณาได้ครับว่าอันนี้เป็นพระแท้หรือไม่แท้อะไรเงี้ยครับ ลองมาดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ ใบหน้า หุ่น ตามซอก นี่ครับ น้ำยาดำเขาก็จะเข้าไปตามซอก นี่ โลหะ อายุโลหะ นี่ นี่ครับ นี่ เขาก็ยังมีให้พิจารณา นี่ครับ รูที่อุดหลังจากดึงสิ่งที่คานเม็ดกริ่งออก นี่ รูเป็นธรรมชาติ รูอุดเป็นธรรมชาตินะ นี่ นี่น้ำยาดำสมัยโบราณ นี่ครับ วันนี้ก็มีรอยจานเหมือนกันครับ นี่ นี่ครับ ลองพิจารณากันดูครับ จดจำพิมพ์ จดจำความเป็นธรรมชาติที่ปรากฏ นี่ นี่ครับ ใบหน้า นี่ นี่ครับผม นี่ครับ ก็มีให้ดูสององค์สองสภาพ อันนี้เดิมๆครับ นี่ อันนี้มีการจุ่มน้ำยาดำมาครับ เอ่อ พระเครื่องเนี่ยมีหลากหลายสภาพครับ นี่ทำให้เราต้อง ถ้าเราผ่านพระเยอะ ผ่านหลายๆสภาพเนี่ย เราก็จะสามารถตัดสินใจได้ว่าพระแบบไหนเนี่ยเป็นพระแท้อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ถูกสั่งสอนมาแบบนั้น อย่างน้อยเราก็มีเบสิก ก็คือถ้ารู้พิมพ์ถูกเนื้อใช่ธรรมชาติต้องมี และกระบวนการจัดสร้างต้องตรงยุค นี่ นี่ครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆดูไปครับ ถ้าผมเองก็ยังไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นครับ นี่ตอนที่จะเช่าองค์เนี่ยครับ ที่มีน้ำยาดำเนี่ยก็พิจารณาอยู่นานพอสมควรครับ เนื่องจากเราก็ไม่ได้ชำนาญอะไรขนาดนั้น แล้วพระก็มีราคาที่ เอ่อ ค่อนข้างราคาสูงอะไรเงี้ยครับ พระ อืม เราก็ค่อยๆพิจารณาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรามี นี่ครับ แล้วก็ตัดสินใจเช่าหา อืม ค่อยๆดู ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆศึกษาไป ถ้าเราไม่เป็นตรงไหนเนี่ยก็สอบถามผู้รู้ครูอาจารย์ นี่ครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ